สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้เกรซจะมาวาดภาพกะหล่ำปลีแบบไล่สีไม้กันค่ะ เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เกดจะมาบอกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับกะหล่ำปลี ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารู้เกี่ยวกับลักษณะของกะหล่ำปลีกันค่ะ กะหล่ำปลีเป็นพืชล้มลุก อายุฤดูเดียว เปลือกลำต้นมีสีขาว มีลักษณะเป็นข้อข้อ รากของกะหล่ำปลีประกอบด้วยรากแก้ว และมีรากแขนงแตกออกด้านข้าง และรากฝอยบริเวณปลายราก ใบของกะหล่ำปลีมีหลายสีขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เป็นส่วนที่นำมาบริโภค ใบจะแตกออกด้านข้างลำต้น เรียงวนรอบลำต้น ผิวใบมีลักษณะเรียบ แต่เป็นลูกคลื่น ขอบใบย่น ใบโค้งงอเข้าหากัน ตรงกลางหุ้มซ้อนกันแน่น เรียกว่า หัวกะหล่ำปลี ที่มีลักษณะกลมแบน ดอกของกะหล่ำปลีจะออกดอกเป็นช่อ เป็นดอกสมบูรณ์เพศ ที่มีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียในดอกเดียวกัน เมื่อเรารู้ลักษณะของกะหล่ำปลีแล้ว เดี๋ยวเรามารู้ประโยชน์ของกะหล่ำปลีบ้าง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วเราก็ไปฟังกันเลยค่ะ กะหล่ำปลีเป็นผักที่มีวิตามินซีค่อนข้างมากค่ะ ซึ่งจะช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน มีสารซัลเฟอร์ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ใหญ่ และต้านสารก่อมะเร็งที่เข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ การรับประทานกะหล่ำปลีจะช่วยลดโอกาสการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โรคมะเร็งในช่องท้อง ลดระดับคอเลสเตอรอล และช่วยระงับประสาท ทำให้นอนหลับได้ดีค่ะ เมื่อเรารู้ประโยชน์ของกะหล่ำปลีแล้ว เดี๋ยวเราจะมารู้โทษของกะหล่ำปลีบ้างค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้ว และข้อควรระวังคืออะไร เพื่อนๆไปฟังกันเลยค่ะ กะหล่ำปลีดิบควรรับประทานแต่พอเหมาะ เนื่องจากการรับประทานมากเกินไป อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องต่อมไทรอยด์ได้ค่ะ และที่สำคัญควรระมัดระวังเรื่องยาฆ่าแมลง เพราะกะหล่ำปลีนั้นติดอันดับหนึ่งในห้าของผักที่มีสารปนเปื้อนมากที่สุดค่ะ การบริโภคเข้าไปในปริมาณมาก อาจจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ปวดศีรษะ มึนงง หายใจลำบาก คลื่นไส้อาเจียน หรือมีอาการชักหมดสติได้ค่ะ ดังนั้น ก่อนการนำมารับประทานก็ควรล้างให้สะอาดเสียก่อนค่ะ ด้วยวิธีการลอกหรือปอกเปลือกออก แล้วแช่น้ำสะอาดประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง จะช่วยลดสารพิษที่ตกค้างได้ค่ะ เมื่อเรารู้โทษของกะหล่ำปลีแล้ว เดี๋ยวเรามารู้เมนูกะหล่ำปลีกันค่ะ ที่เอาใจใส่ทุกเพศทุกวัย และทำกินง่ายๆได้ที่บ้านค่ะ แถมทำตามก็ไม่ยากด้วยนะคะ เช่น หนึ่ง กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา สอง ผัดกะหล่ำปลีหมูสับ สาม ต้มกะหล่ำปลีหมูสับ สี่ ต้มจับฉ่ายกะหล่ำปลี ห้า ห่อหมกกะหล่ำปลี หก สลัดกะหล่ำปลี เจ็ด ไข่ตุ๋นกะหล่ำปลี แปด เครปกะหล่ำปลีห่อหมู เก้า ขนมปังพิซซ่าญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นอาหารที่ทำจากกะหล่ำปลีค่ะ เพื่อนๆชอบเมนูไหนคะ สำหรับเกดแล้ว เกดอยากลองเมนูเครปกะหล่ำปลีห่อหมูกับขนมปังพิซซ่าญี่ปุ่นค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเมนูไหน คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆแนะนำอาหารชนิดไหนก็ได้ชนิดอื่นก็ได้ค่ะ นอกจากที่เกดนำเสนอ ก็สามารถเม้นต์มาบอกเกดได้นะคะ เมื่อเรารู้เมนูอาหารที่ทำจากกะหล่ำปลีแล้ว เดี๋ยวเรามารู้สรรพคุณของกะหล่ำปลีกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ เดี๋ยวเกรซจะเล่าให้ฟังนะคะ กะหล่ำปลีเป็นผักที่ขาดไม่ได้โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว เพราะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะ ประโยชน์ของกะหล่ำปลีสีขาว ซึ่งสามารถรับประทานได้ทั้งแบบดิบและแบบปรุงสุกมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ป้องกันการติดเชื้อ กะหล่ำปลีสีขาวมีปริมาณวิตามินซีสูงกว่าผักชนิดอื่นๆ จึงช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ค่ะ สอง เสริมสร้างระบบประสาท เนื่องจากเป็นผักที่มีวิตามินบีสูง จึงมีประโยชน์ต่อระบบประสาทมากค่ะ นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติเสริมภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ สาม ช่วยในการลดน้ำหนัก เป็นผักที่มีปริมาณแคลอรี่ต่ำค่ะ สี่ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน เป็นผักที่มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยค่ะ ห้า ประสิทธิภาพในการลดความดันโลหิต เป็นผักที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดน้ำออกจากร่างกายด้วยไฟเบอร์สูงๆ และสารต่างๆค่ะ ด้วยวิธีนี้จึงป้องกันการเกิดอาการบวมน้ำในร่างกาย และลดโซเดียม นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันความดันโลหิตสูงอีกด้วยค่ะ หก ปกป้องโครงสร้างกระดูก เป็นผักที่มีแคลเซียมสูงค่ะ เจ็ด ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง เป็นผักที่มีคุณสมบัติในการป้องกันมะเร็งด้วยคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้ยังป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคที่ส่งผลต่อภูมิคุ้มกัน โรคตับ โรคเบาหวาน และโรคอ้วนค่ะ เมื่อเรารู้สรรพคุณของกะหล่ำปลีแล้ว เดี๋ยวเรามารู้ประวัติความเป็นมาของกะหล่ำปลีกันค่ะ ประวัติความเป็นมาของกะหล่ำปลีมีดังนี้ กะหล่ำปลีเป็นพืชสมุนไพรล้มลุกค่ะ ใช้ใบรับประทาน ลักษณะใบเป็นหัวกลมๆแบน มีสีเขียว สีขาว และสีม่วงค่ะ ตามลักษณะสายพันธุ์และมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ มีถิ่นกำเนิดแถวเมดิเตอร์เรเนียน ของทางยุโรปตอนใต้ในแถบประเทศอิตาลี และต่อมาก็ปลูกกันทั่วหลายในทุกทวีปค่ะ ส่วนในประเทศไทยปลูกขึ้นได้ดีในแถบภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สำหรับภาคที่มีอากาศเย็นจะนิยมปลูกในช่วงฤดูหนาวค่ะ ตอนนี้ภาพกะหล่ำปลีก็ใกล้จะเสร็จแล้ว หากเพื่อนๆชอบคลิปหรือวิดีโอนี้และเกร็ดความรู้ที่เกรซนำมาฝาก ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ ให้เกรซด้วยนะคะ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย